สวัสดีค่ะ เรามาดูอินทิกรัลไม่ตรงแบบชนิดที่ สอง ต่อนะคะนะอินทิกรัลไม่ตรงแบบชนิดที่สองเนี่ยก็คืออินทิกรัลไม่ตรงแบบที่ฟังก์ชันที่ถูกอินทิเกรตเป็นฟังก์ชันที่ไม่มีขอบเขตบนช่วงของการอินทิเกรต นะทีนี้เราจะมาดูต่อว่าสำหรับอินทิเกรตที่เรากำลังจะพูดถึงนี้เนี่ยนะคะนะเขาเป็นฟังก์ชันที่ไม่มีขอบเขตเมื่อ x เท่ากับเท่าไหร่ นะถ้าเรามาดูตัวแรกนะคะก็คือ อินทิเกรตลบสองถึงสามของเศษหนึ่งส่วน x กำลังสาม dx นะเราจะเห็นว่าถ้า x เท่ากับศูนย์เนี่ยนะคะซึ่งอยู่ในช่วงของลบสองถึงสามเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ไม่มีขอบเขต เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยนะคะคือจุดที่เป็นปัญหา นะแล้วก็อยู่ในช่วงของการอินทิเกรตด้วย นะ เรามาดูอันที่สองนะคะอินทิเกรตศูนย์ถึงสามของเศษหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง นะถามว่าเขามีปัญหาที่ไหน เขามีปัญหาที่ x เท่ากับหนึ่ง ซึ่งมันอยู่ในช่วงของศูนย์ถึงสาม ใช่ไหมอยู่ในช่วงของการอินทิเกรตนะเพราะตัวนี้ก็คือตัวที่เป็นปัญหา นะ ถ้าเรามาดูแบบที่สามนะคะอินทิเกรตลบหนึ่งถึงหนึ่ง x กำลังสองลบหนึ่ง นะตัวนี้ก็มีปัญหาที่ไหน มีปัญหาที่ x เท่ากับลบหนึ่งแล้วก็หนึ่ง ใช่ไหมซึ่งสองตัวนี้เนี่ยนะคะก็อยู่ในช่วงของการอินทิเกรตลบหนึ่งถึงหนึ่ง นะเพราะลักษณะนี้เนี่ยนะคะก็คือ เรากำลังจะพูดถึงอินทิกรัลไม่ตรงแบบชนิดที่สองนะนั่นก็คือฟังก์ชันไม่มีขอบเขตบนช่วงของการอินทิเกรต นะ อันแรกเนี่ยนะคะก็คือฟังก์ชันไม่มีขอบเขต ที่ ตรงกลางช่วง นะ x เท่ากับศูนย์เนี่ยอยู่ตรงกลางช่วงนะอันที่สอง x เท่ากับหนึ่งก็คืออยู่ตรงกลางช่วงอันที่สาม x เท่ากับลบหนึ่งกับหนึ่ง นะก็คือจุดปลายขอบของช่วงนะอันนี้ก็ยังเป็น ลักษณะของอินทิกรัลไม่ตรงแบบชนิดที่สอง นะ ถ้าเรามาดูวิธีการทำงาน นะคะนะอันแรกเราก็บอกว่าถ้า f เป็นฟังก์ชันที่ไม่มีความต่อเนื่อง at ที่ x เท่ากับ c นะโดยที่ c อยู่ระหว่าง a ถึง b นะไม่มีความต่อเนื่องของเราในที่นี้ก็คือ ไม่มีขอบเขตนะคะ นะโดยที่ c อยู่ระหว่าง a ถึง b เนี่ยนะคะนั่นก็คือถ้าเราอินทิเกรตตั้งแต่ a ถึง b เราจะมี c อยู่ตรงกลาง ใช่ไหมแล้วก็จุด C ตัวนี้แหละที่ไม่มีขอบเขต นะเพราะเวลาที่เราทำงานเนี่ยนะคะเราก็จะแบ่งช่วงของการอินทิเกรตออกเป็นสองช่วง นะเพราะว่า C อยู่ตรงกลางใช่ไหมเพราะช่วงของการอินทิเกรตก็จะเป็นอะไรได้บ้างคะ นะ A ถึง C ของ fx dx และบวกกับ C ถึง B ของ fx dx นะอันนี้นะคะก็คือถ้าเราอินทิเกรตได้ผลลัพธ์อะไรแล้วเนี่ยนะคะเราก็จับมาบวกกันนะก็จะกลายเป็นอินทิเกรตตั้งแต่ A ถึง B เห็นไหม อินทิกรัลสองตัวนี้รวมกันเนี่ยนะคะก็คือเราดูว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งลู่ออกก็ถือว่าลู่ออก โอเคไหม นะแต่ถ้าลู่เข้าทั้งคู่ก็จะถือว่าผลบวกเนี้ยลู่เข้า นะกับอีกแบบหนึ่ง แบบที่สี่เนี่ยนะคะก็คือถ้าฟังก์ชันนี้ไม่มีความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a และ x เท่ากับ b นะและ อินทิเกรตจาก a ถึง c ของ fx dx และอินทิเกรตจาก c ถึง b ของ fx dx เป็น converge โอเคไหมคะเป็น convergence นะ ในที่นี้เนี่ยนะคะเราลองมาดูว่า ถ้าเรามีตัวอย่าง นะ ครูบอกว่า สมมุตินะคะเรามีอินทิเกรตตั้งแต่ลบสองถึงสอง ของ x ส่วนด้วย square root สี่ลบ x กำลังสอง dx นะตัวเนี้ยเราจะเห็นว่าฟังก์ชันเนี่ยเขาจะมีปัญหา ว่า เขาไม่มีขอบเขตที่ x เท่ากับลบสองแล้วก็สองใช่ไหม ถูกไหมเพราะว่าจะได้หารด้วยศูนย์นะจะได้เป็นการหารด้วยศูนย์ นะคะนะในที่นี้เนี่ยก็คือถ้าเรามองว่า เรามี ลบสองถึงสอง แล้วก็เขามีปัญหาที่จุดปลายช่วงทั้งสองนะคะซึ่งในกรณีนี้เวลาที่เราทำงานเนี่ยเราจะต้องหาค่าคงที่มาตัวหนึ่ง นะเพื่อที่จะบอกได้ว่าเราจะแบ่งช่วงของการอินทิเกรตนะคะเป็นลบสองถึง c นะเป็นอันที่หนึ่งกรณีที่หนึ่ง แล้วก็ c ถึงสองเป็นกรณีที่สอง นะโดยที่แต่ละกรณีเนี่ยนะคะเขาก็จะมีปัญหาที่ขอบล่างแล้วก็ขอบบนนะเพราะในที่นี้เราก็เลยบอกว่า ตัวนี้เนี่ยนะคะจะมีค่าเท่ากับอินทิเกรตลบสองถึง c ของ f(x) dx บวกด้วยอินทิเกรตจาก c ถึง สอง ของ f(x) dx นะในที่นี้ครูก็ให้ f(x ตัวนี้เนี่ยคือ x หารด้วย square root สี่ลบ x กำลังสองนะแล้วก็จุดที่เป็นปัญหานะคะก็คือลบสองกับสองนะแต่ว่าเรามี c เป็นตัวเชื่อม ใช่ไหมเรามี constant c เนี่ยนะคะเป็นตัวเชื่อม ซึ่งถามว่า c ควรจะเป็นอะไรนะเลือก c อย่างไรนะเราก็บอกว่า c เป็นอะไรก็ได้ที่อยู่ระหว่างลบสองถึงสองแล้วก็ทำให้การคำนวณเนี่ยนะคะคำนวณได้ง่ายนะเพราะถ้าเป็นลบสองถึงสองลักษณะนี้เนี่ยนะคะครูก็จะบอกว่าแนะนำให้ c เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะแนะนำให้ c มีค่าเท่ากับศูนย์นะเพื่อว่าพอแทนด้วยขอบเขตแล้วเนี่ยเขาก็จะคำนวณได้ง่ายใช่ไหมคะนะเพราะในที่นี้เราก็จะเห็นว่าเราจะหาอินทิเกรตจาก a ถึง b f(x dx เนี่ยได้เป็นอินทิเกรตจาก a ถึง c f(x dx บวกอินทิเกรตจาก c ถึง b ของ f(x dx นะแล้วถ้าทั้งสองตัวนี้เนี่ยนะคะ converge ก็คือ integrate แล้วมีค่า ก็จับมาบวกกันก็ได้เป็น integrate ที่เราต้องการนะแต่ถ้าตัวใดตัวหนึ่ง diverge นะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะตัวที่มีปัญหา a กับ b เนี่ยเราต้องไป take limit ใช่ไหมถ้าตัวใดตัวหนึ่ง limit ไม่มีค่าเป็น diverge เนี่ยนะคะเราก็จะถือว่าตัวเนี้ยนะ diverge ด้วยก็คือลู่ออก โอเคไหมคะนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะนะในที่นี้เขาให้เราหาค่าอินทิกรัลไม่ตรงแบบอินทิเกรตศูนย์ถึงสามของเศษหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสาม dx นะว่าลู่เข้าหรือลู่ออกนะคะนะครูก็บอกว่าถ้าเราให้ f(x เท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งยกกำลังสองส่วนสามนะเราจะบอกว่าโดเมนของ f ตัวนี้ก็คือจำนวนจริงที่ไม่ใช่หนึ่งโอเคไหมคะนะเพราะฉะนั้น f(x ตัวนี้ไม่มีขอบเขตที่ x เท่ากับหนึ่งโอเคไหมนะซึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะระหว่างศูนย์ถึงสาม หนึ่งอ่ะอยู่ที่นี่นะซึ่งเป็นจุดที่เป็นปัญหานะเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบ่งการพิจารณา เป็นสองช่วงนะคะ คือ อินทิเกรตตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สาม ของ f(x) dx ตัวนี้เนี่ย ก็จะแยกเป็น อินทิเกรต ศูนย์ ถึง หนึ่ง ของ f(x) dx บวกกับ อินทิเกรต หนึ่ง ถึง สาม ของ f(x) dx นะ เมื่อกี้นี้ตัวที่เป็นปัญหาเนี่ยนะคะ คือ หนึ่ง เขาอยู่ตรงกลาง ใช่ไหม เพราะเวลาที่เราทำงานเนี่ยนะคะ เราก็จะแยกออกมาเป็นสอง อินทิกรัลบวกกันนะ เพื่อที่จะทำให้แต่ละอินทิกรัลเนี่ยมีจุดที่เป็นปัญหาที่ขอบบนหรือขอบล่างเท่านั้น โอเคไหมคะนะอันนี้ก็จะเป็นดาวเป็นอันที่หนึ่งนะทีนี้ก่อนที่จะทำต่อไปเนี่ยนะคะ เนื่องจากเขาจะต้องมีการอินทิเกรต ครูก็จะชวนให้คิดก่อนนะคะว่า อินทิเกรตเศษหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งยกกำลังสองส่วนสาม dx ตัวนี้มีค่าเป็นอะไรนะซึ่งเขาก็คืออินทิเกรต x ลบหนึ่งยกกำลังสองส่วนสาม d ของ x ลบหนึ่งเลย ถูกไหมเราเปลี่ยนตัวแปรของการอินทิเกรตนะตัวนี้ก็คือ x ลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งส่วนสามหารด้วยหนึ่งคูณสามโอเคไหมนะเราก็ทำให้เรารู้ผลของการอินทิเกรตละนะตัวนี้สมมุติว่าเป็นสมการที่หนึ่งนะซึ่งจริงๆครูก็เอาหารหนึ่งออกก็ได้นะคะนะเสร็จแล้วเราก็มาแยกพิจารณาสองกรณีนะกรณีที่หนึ่งเราก็จะมาดูอินทิเกรตศูนย์ถึงหนึ่งของ f(x dx เห็นไหมคะ ซึ่งเราก็รู้ว่าเขามีปัญหานะฟังก์ชันไม่มีขอบเขตที่ x เท่ากับหนึ่งนะฟังก์ชันไม่มีขอบเขตที่ x เท่ากับหนึ่งครูก็บอกว่า ครูให้ t ตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ อยู่ในช่วงของศูนย์ถึงหนึ่งนะเราทำแบบรวดเร็วได้ละนะเพราะฉะนั้นอินทิเกรตศูนย์ถึงหนึ่งของ f(x dx ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับนะครูบอกว่าถ้าเขามีปัญหาที่ x เท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะ take limit t เข้าใกล้หนึ่งทางซ้าย ให้เรานึกนะคะว่าเรามีศูนย์ถึงหนึ่งนะแล้วก็จุดที่เป็นปัญหาเนี่ยหนึ่งเพราะเราก็กั้นตัวนี้ไว้นะด้วย t ซึ่ง t ตัวเนี้ยก็ต้องเข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายนะแล้วก็อะไรคะ อินทิเกรตศูนย์ถึง t ของ f(x dx โอเคไหมนะเราก็จะหาเป็น definite integral ศูนย์ถึง t ซะก่อน แล้วก็ค่อยมา take limit นะคะนะเพราะตัวนี้จะมีค่าเป็นอะไรนะตัวนี้ก็คือ limit t เข้าใกล้ หนึ่ง ทางซ้ายนะ integrate ตัวนี้เราบอกแล้วว่าเขาคือ สาม ของ x ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสาม แล้วเราก็ใส่ขอบเขตเข้าไปว่า ศูนย์ ถึง t นะถ้าเรารู้ผลของการ integrate ไว้แล้วก็จะง่ายขึ้นนะคะนะตัวนี้ก็คือลิมิต t เข้าใกล้ หนึ่ง ทางซ้ายนะคะ แล้วก็เอา สาม ไว้ข้างนอกนะแทนค่า t เข้าไป ตัวนี้ก็จะเป็น t ลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งส่วนสามลบด้วยอะไรคะลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งส่วนสามโอเคไหมนะเพราะตัวนี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่อ่ะเราก็บอกว่าลิมิต t เข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายยังคงอยู่ โอเคไหมนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น สาม ของ t ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะแล้วก็ลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งส่วนสามตัวนี้ก็คือลบหนึ่งเพราะตัวนี้ก็จะให้ผลเป็นบวกด้วยหนึ่งโอเคไหมนะขอบเขตก็อยู่ที่นี่เพราะถ้าเรา take limit t เข้าใกล้หนึ่งเข้าไปนะคะพจน์นี้จะมีค่าเป็นอะไร มีค่าเป็นศูนย์ถูกไหมนะเพราะตัวนี้คำตอบก็คือถ้าเรา take limit แล้วคำตอบก็คือสามนะตัวนี้ก็จะเป็นสมการที่สองนะเพราะว่าเมื่อกี้นี้สมการที่หนึ่งคือ integrate ไปแล้วนะเมื่อกี้นี้สมการที่หนึ่งก็คือ indefinite integral นะกรณีที่หนึ่งเราก็ได้เป็นสามนะคะคำตอบคือสามนะถ้าเขียนให้ชัดครูก็บอกว่าเพราะฉะนั้น integrate ศูนย์ถึงหนึ่งของ f(x) dx ตัวเนี้ยเท่ากับสามนะให้เป็นสมการที่สองโอเคไหมนะเสร็จแล้วเราก็มาดูกรณีที่สองนะครูก็บอกว่าถ้าเราดูกรณีที่สองใช่ไหมคะก็คือ integrate หนึ่งถึงสามของ f(x) dx นะซึ่งเราก็บอกว่าให้ t เนี่ยอยู่ในช่วงของหนึ่งถึงสามนะเพราะฉะนั้น integrate หนึ่งถึงสามของ f(x) dx ตัวนี้ก็จะเท่ากับลิมิต t เข้าใกล้หนึ่งทางขวา โอเคไหมคะนะเรามาดูว่าช่วงของการอินทิเกรตเนี่ยคือหนึ่งถึงสามนะแล้วก็จุดที่เป็นปัญหาเนี่ยนะคะก็คือ f ที่หนึ่งฟังก์ชันไม่มีขอบเขตนะเราก็เหมือนกับว่ากำหนด t มาตัวหนึ่งแล้ว t ก็ต้องเข้าใกล้หนึ่งทางขวาโอเคไหมคะนะแล้วตัวนี้นะก็จะเป็นอะไรคะ อินทิเกรตตั้งแต่ t ถึงสามของ f(x) dx โอเคไหมคะให้มาดูว่าจุดที่เป็นปัญหาคือหนึ่งแล้วก็แทนหนึ่งด้วย t แล้วก็ take limit t เข้าใกล้หนึ่งทางขวานะซึ่งตัวนี้ก็คือลิมิต t เข้าใกล้หนึ่งทางขวาของอะไรนะเราก็ได้อินทิเกรตไว้แล้วใช่ไหมคะว่าตัวนี้ก็คือสามในวงเล็บ x ลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะแล้วก็ขอบเขตตั้งแต่ t ถึงสามนะตัวนี้ก็คือลิมิต t เข้าใกล้หนึ่งทางขวาของสามนะแล้วก็ในวงเล็บก็จะเป็นสามลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสามลบด้วย t ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสามเอาสามมาไว้ข้างนอกโอเคไหมนะคะนะเพราะตัวนี้ก็คือลิมิต t เข้าใกล้หนึ่งทางขวาของสามแล้วก็วงเล็บหน้าก็คืออะไรคะสองยกกำลังหนึ่งส่วนสามลบด้วย t ลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งส่วนสามโอเคไหมพอเรา take limit t ลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งส่วนสามเมื่อ t เข้าใกล้หนึ่งตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะเพราะคำตอบในที่นี้นะคะก็คือสามคูณด้วยสองยกกำลังหนึ่งส่วนสามตัวนี้ก็คืออินทิเกรตหนึ่งถึงสามของ f(x) dx ตัวนี้ก็จะเป็นสมการที่สามโอเคไหมนะถ้าเราย้อนกลับไปนะครูก็บอกว่าจากดาวนะตัวนี้เป็นดาวใช่ไหมนะและสมการที่สองและสมการที่สามจะได้ว่านะเราก็บอกว่าจากดาวเป็นตัวตั้งต้นเนี่ยนะคะและสมการที่สองและสมการที่สามจะได้ว่าอินทิเกรตศูนย์ถึงสามของโจทย์เนี่ยนะคะเศษหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งยกกำลังสองส่วนสาม dx ตัวนี้มีค่าเท่ากับนะตัวแรกก็คือสามบวกด้วยสามคูณด้วยสองยกกำลังหนึ่งส่วนสามโอเคไหมคะตัวนี้ก็คือสาม หนึ่งบวกด้วยสองยกกำลังหนึ่งส่วนสามนั่นนี่คือคำตอบ โอเคไหมคะนะนี่คืออินทิกรัลไม่ตรงแบบชนิดที่สองนะคะโดยที่ฟังก์ชันไม่มีขอบเขตในช่วงของการอินทิเกรต นะอยู่ตรงกลางนะคะเราก็ต้องแบ่งเป็นสองกรณีนะคะคือแบ่งที่ คือแบ่งที่ อะไรคะ ศูนย์ถึงหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งถึงสามอีกช่วงหนึ่ง โอเคไหมแบ่งการพิจารณาเป็นสองช่วง โอเคนะคะ นะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปตัวอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าให้หาพื้นที่ของบริเวณที่อยู่ระหว่างเส้นโค้ง y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วย x บวกหนึ่งกับแกน x เมื่อ x อยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงสองนะเราก็ลองมาวาดรูปนะคะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นลบหนึ่งลบสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง x ในที่นี้เนี่ยนะคะก็จะไม่เท่ากับ ลบหนึ่ง ถูกไหม นะถ้า x ศูนย์ y หนึ่งนะถ้า x เข้าใกล้ลบหนึ่งฟังก์ชันก็จะเป็นมีค่าเพิ่มขึ้น ใช่ไหมแต่ถ้า x มีค่ามากขึ้นฟังก์ชันก็จะมีค่าน้อยลง ถ้า x หนึ่งก็เป็นหนึ่งส่วนสองถ้า x สองก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสาม นะเพราะกราฟก็จะเป็นลักษณะนี้ นะไปจนถึงสองใช่ไหม นะตัวนี้ก็จะขึ้นทางนี้ นะก็จะได้กราฟลักษณะนี้นะคะทีนี้สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรอินทิเกรตตั้งแต่ลบหนึ่ง มาเรื่อยๆเนี่ยนะคะ จนถึงสอง ใช่ไหมเพราะเราจะเห็นว่าที่ x เท่ากับลบหนึ่งเนี่ยนะคะฟังก์ชันนี้ ไม่มีขอบเขต นะเพราะถ้าสมมติว่าครูให้ f(x เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนด้วย x บวกหนึ่งเนี่ยนะโดเมนของ f ก็คืออะไร จำนวนจริงลบด้วยลบหนึ่ง โอเคไหม นะ เราก็บอกว่าเพราะฉะนั้น f(x ตัวเนี้ย ไม่มีขอบเขต ที่ x เท่ากับลบหนึ่ง นะแล้วเราบอกว่าพื้นที่ที่ต้องการมีค่าเป็นเท่าไหร่ เท่ากับอะไรคะอินทิเกรตลบหนึ่งถึงสอง ของ f(x dx นะแต่เนื่องจาก f(x ไม่มีขอบเขตที่ x เท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นอินทิเกรตลบหนึ่งถึงสองของ f(x dx เนี่ยนะคะ เป็นอินทิกรัลไม่ตรงแบบชนิดที่สอ นะเราควรจะต้องบอกได้ด้วยนะคะว่าเขาเป็นอินทิกรัลไม่ตรงแบบลักษณะไหนนะพอเป็นอินทิกรัลไม่ตรงแบบชนิดที่สองเนี่ยเขามีปัญหาที่ไหน เขามีปัญหาที่ x เท่ากับลบหนึ่ง นะเราก็ชำนาญละเราก็จะบอกได้เลยว่าเพราะฉะนั้นอินทิเกรตลบหนึ่งถึงสองของ f(x) dx ตัวเนี้ยก็คือลิมิต t เข้าใกล้ลบหนึ่งทางขวา ของอินทิเกรต t ถึงสองของ f(x dx นะเพราะอะไร เพราะเราดูว่าตัวเนี้ยลบหนึ่งถึงสองนะแล้วเขามีปัญหาที่ x เท่ากับลบหนึ่งเราก็ตั้ง t เข้ามาตัวหนึ่งแล้วก็เข้าใกล้ทางนี้ก็จะเป็นเข้าใกล้ทางบวกโอเคไหมคะนะตัวเนี้ยเป็นตัวจักรสำคัญนะเป็นตัวจักรสำคัญนะคะนะเราก็มาดูว่า integrate ได้ยังไงนะคะนะนะทีนี้เราก็มาคิดก่อนว่า integrate ที่เราต้องการเนี่ยนะคะคืออะไร ก็คือ integrate เศษหนึ่งส่วน x บวกหนึ่ง dx ใช่ไหมเราก็บอกว่าเขาคือ integrate เศษหนึ่งส่วน x บวกหนึ่ง d ของ x บวกหนึ่งเราใช้วิธีเปลี่ยนตัวแปร ตัวนี้ก็จะเป็น log ของ absolute x บวกหนึ่งโอเคไหมตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งนะเพราะถ้าสมมติว่าเราจะแทนค่านะคะใส่ขอบเขตเข้าไป t ถึงสองเราค่อยๆทำไปทีละขั้นนะคะนะของเศษหนึ่งส่วนด้วย x บวกหนึ่ง dx ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ เราก็ใส่ขอบเขตเข้าไป log ของ x บวกหนึ่ง t ถึงสองใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็น log ของสามบวกด้วย log ของ t บวกหนึ่งโอเคไหมคะนะตัวนี้ก็พักไว้อีกเป็นสมการที่สองนะเสร็จแล้วเราก็มองออกว่าชิ้นนี้นะคะชิ้นนี้นะซึ่งมีค่าเท่ากับ log สามบวก log ของ t บวกหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือชิ้นนี้ในสมการดาวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เอาสมการที่สองแทนในดาวนะเวลาที่ทำงานเนี่ยนะคะเราทำอะไรสำเร็จเนี่ยเราก็เขียนเป็นสมการเลขสมการเนี่ยนะคะห้อยท้ายไว้นะจะได้รู้ว่าจะหยิบมาใช้เมื่อไหร่นะคะจะได้เห็นได้ชัดเนาะตัวนี้ก็จะเป็นอินทิเกรตลบหนึ่งถึงสองของ f(x dx ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิต t เข้าใกล้ลบหนึ่งทางขวาของอะไรคะ log สาม ลบด้วย log ของ t บวกหนึ่ง โอเคไหมแล้วเรา take limit เข้าไป t เข้าใกล้ลบหนึ่งทางขวา ใช่ไหมลบหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์ นะเรามองว่าพอเรา take limit เข้าไปเนี่ยนะคะ ตัวเนี้ยจะเป็น log ของศูนย์ ซึ่งมีค่าเป็นอะไรคะ ฟังก์ชัน log หน้าตาเป็นไง หน้าตาแบบนี้ถูกไหม นะเพราะตัวเนี้ยเข้าใกล้ศูนย์ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ ลบ infinity ถูกไหมนะแล้วตรงนี้มีลบอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เป็นลบ infinity เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วคำตอบก็คือ infinity โอเคไหมคะนะ เพราะฉะนั้น integrate ลบหนึ่งถึงสองของ f x dx ตัวเนี้ยลู่ออก นะก็คือเราหาพื้นที่ที่กำหนดเนี่ยไม่ได้ ค่ามันมีมากมาย มหาศาล นะก็คือลู่ออก นะคะ นะอ่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ